เฮ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมาแนะนำรถสำหรับสายฟรีนะครับผมว่ารถคันไหนเหมาะสำหรับสายฟรีนะครับผมนะหรือว่ารถคันไหนเนี่ยเป็นรถที่ดีที่สุดสำหรับสายฟรีนะครับผมท่านผู้ชมในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาบอกท่านผู้ชมนะครับผมว่ารถคันไหน drift ได้ดีเล่นได้หลายโหมด ไม่ว่าจะเป็นการลง rank การ drift เก็บคะแนน หรือแม้กระทั่งการไปเล่น เอ็กซ์ ดี เอส นะครับผมรถคันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือ Nissan GTR35 นั่นเองนะครับท่านผู้ชม คือรถคันนี้นะครับผมเป็นรถฟรีที่แบบว่าโอ้โหดีมากนะครับผมเพราะว่านะครับผมมันเป็นรถ tier ห้าหนึ่งเลยนะครับผมโอ้โหแรงม้าโคตรเยอะเลยนะครับบอกเลยว่าแบบเหยียบแบบ เหยียบมาเหยียบมาเลยครับท่านผู้ชมคือแรงม้ามันเยอะนะครับผม แต่ข้อเสียของมันก็คือ รถมันเป็นรถคันใหญ่นะผมแล้วก็มันจะมีน้ำหนัก ถ้ารถมีน้ำหนักมันช่วงต้นๆอ่ะรอบต้นๆน่ะมันจะอืดนิดนึงนะครับผมแต่รอบปลายๆอ่ะมันจะแบบโอ้โหจัดจัดรอบจัดมากๆนะผมแต่มันก็ไม่จัดเท่าไหร่นะอ่า จี ที อาร์ นะมันก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมเท่าที่ผมได้ลองเล่นแล้วนะถ้าให้เปรียบเทียบกับอีกคันหนึ่งนะผมที่เป็นรถ tier ห้าเหมือนกันนะครับก็จะเป็น Ford Mustang นะครับผมนะคือถามว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำเป็น Ford Mustang นะครับผมผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียเลยนะครับผมข้อดีนะครับของ Ford Mustang นะครับผมนะรอบปลายโคตรจัดนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเอาไป drift เก็บคะแนนแบบทางใหญ่ๆแบบทางแบบยังไงล่ะทางยาวๆโค้งโค้งไม่ค่อยเยอะผมแนะนำเป็น Ford Mustang เลยนะฮะผมรอบปลายนี่โอ้โหโคตรจัดนะผมคือเหยียบเหยียบมาเหยียบมาเลยผม แต่ข้อเสียก็คือรอบต้นนะผมรอบต้นนี่มันค่อนข้างจะอืดอืดกว่า Nissan GTR ด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือข้อเสียของ Ford Mustang นะครับคลิปนี้ผมก็เลยคิดว่าผมจะมาแนะนำเป็นเจ้ารถ Nissan gtr สามสิบห้า แล้วกันนะครับท่านผู้ชมฮะ คือรถคันนี้เนี่ยนะครับผมราคาในเกมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับผมนะก็สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะผมเพราะว่าต้องเล่นเก็บตังค์นะครับผมก็ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับผมขยันเล่นขยันเล่นนะผมเล่นแบบซ้ำๆอ่ะเล่นอย่าอย่าพยายามอย่าเปลี่ยนด่านเยอะนะผมพยายามแบบหาหาด่านที่ drift ได้ตังค์เยอะแล้วก็เล่นด่านนั้นด่านเดียวแบบ drift แบบ drift ไปเลยผม drift ให้จนกว่าเราจะจำลายตัวเองได้ผมเป็นการฝึกไปในตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะท่านผู้ชมนะผมก็จะเอาเจ้ารถ Nissan GTR สามสิบห้า นะครับ มา drift ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะว่ารถที่ผมมาแนะนำเนี่ยมันจะดีจริงๆไหมนะครับผมนะทุกคนก็น่าจะรู้สรรพคุณมันอยู่แล้วนะครับผมว่ารถอ่า Nissan GTR สามสิบห้า เนี่ยมันดีนะครับผมนะ ก็มันเอาไปเล่นไล่หลายโหมดหลายอย่างลง rank ก็ดีนะครับผมนะขนาดแต้มผม สามพัน ผมเอาไปลง rank ยังสู้ได้เลยนะครับคือเล่นได้ยาวๆเลยนะครับผมคือซื้อที่ซื้อแบบ ซื้อคันเดียวแบบโอ้โหแบบเล่นแบบเล่นจนขี้เกียจเล่นเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่ะท่านผู้ชมครับมาหน้านี้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูการแต่งรถของผมคร่าวๆนะผมว่าผมได้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็ชุดแต่งนะครับผมผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เป็นชุดแต่งที่ใช้ตังค์ในเกมซื้อก็ผมคิดว่ามันก็สวยอยู่นะดูสิท่านผู้ชมแบบโหดเลยนะครับโหดมากๆเลยนะครับผมแต่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะผมว่ามันมีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับผมสำหรับคนที่แบบ ซื้อมาแล้วไม่รู้จะแต่งทรงไหนดีนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูฮะ คือใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็จะไม่ไม่สามารถดูชุดแต่งได้ใช่ไหมครับเออดังนั้นผมจะเข้าไปให้ท่านผู้ชมดูนี่ครับนี่ก็จะเป็นชุดแต่งที่หนึ่งนะครับผมเป็นชุดแต่งที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมนะราคาก็ไม่ไม่น่าจะแพงนะครับผมแต่ผมจำไม่ได้ว่าน่าจะประมาณห้าหกหมื่นได้มั้ง ชุดแต่งชุดนี้นะครับผมนะก็ใช้ตังในเกมซื้อนะผม หรือว่าใครที่อยากได้ชุดแต่งชุดอื่นนะผมแต่ต้องใช้ทองซื้อนะอย่างนี้ผมโอ้โหอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับผมคือผมจะซื้ออยู่นะครับดูดิผู้ชมโอ้โหเป็นชุดแต่งที่แบบ คือรถรถมันโหดขึ้นมาเลยคุณผู้ชม อันนี้มันยังแบบ อันนี้มันยังแบบไม่เท่าไหร่นะผมนะแต่อันนี้สิโอ้โหแบบโหดขึ้นโหดขึ้นเยอะเลยแล้วทรงมันสวยทรงมันแบบ ทรงมันเนียนอ่ะเออรถทรงมันเนียนมากๆเลยครับท่านผู้ชมก็ผมชอบชุดแต่งชุดนี้นะแต่หกสิบทองเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากได้อย่างรวดเร็วก็เติมเงินซื้อเลยนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่รีบนะครับผมให้แนะนำไปลงแรงหรือไม่ก็ไป อ่าฟาร์มฟาร์มทองด้วยการเล่น เอ็กซ์ ดี เอส มันก็ได้ทองเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนชุดแต่งที่สามจะเป็นชุดแต่งสไตล์ เอ็กซ์ ดี เอส นะผมหรือว่าเอาไว้แข่งกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นชุดแต่งที่ เขาเรียกว่าชุดแต่งอะไรไม่รู้แต่ไอชุดแต่งเนี้ยเขาเอาไว้ drift แบบ drift Formula drift นะครับผมไว้ drift แข่งกันอะไรประมาณนี้ผมก็ทรงมันก็ไม่เท่าไหร่นะสำหรับผมนะ มันก็เฉยๆฮะไม่ต่างจากชุดแต่งชุดแรกเลยดูดิเออเหมือนกันเลยนะผมเพียงแค่ใส่สปอยเลอร์กับสเกิร์ตอะไรเข้ามานิดหน่อยนะครับ แต่ผมชอบนี่ผมชุดแต่งอันที่สองเนี่ยโอ้โหแบบ โคตรถูกใจเลยท่านผู้ชมฮะแต่ให้เปลี่ยนสปอยเลอร์หลังอีกนิดนึงนะผมเพราะว่าสปอยเลอร์หลังนี่ผมรู้สึกไม่ชอบเลยท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาครับด่านแรกที่ผมจะมารีบให้ท่านผู้ชมดูก็จะเป็นด่านสปริงสโตนด่านที่แปดนะครับ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห เห็นไหมครับรอบปลายคือดีมากเลยนะท่านผู้ชมคือมันส่งกำลังดีมาก อืมนี่โค้งโค้งปราบเซียน แต่ก็ไม่เท่าไหร่อะครับก็ไม่เท่าไหร่ครับ อี ยาวไปครับยาวไปครับนี่พยายามแบบตีโค้งอุ้ยกระตุกกระตุกขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม โอ้โห คือโปรแกรมค่อนข้างจะมีปัญหานะครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับเราจะอดทนเล่นอืมโค้งนี่โค้งปราบเซียนอีกแล้วครับผม คือ จี ที อาร์ คันนี้มันจริงๆมันมีหกเกียร์นะครับแต่ผมวิ่งแค่ห้าเกียร์ <laughs> เพราะว่ารอบมันยังไม่สุดเลยครับ วิ่งแค่ห้าเกียร์ก็เหลือๆแล้ว นี่ผมพยายามตีโค้งให้กว้างๆนะครับผมแล้วก็อย่า พยายามอย่าทำให้รถมันอืดนะครับพยายามแบบ เลี้ยงความเร็วไว้ให้สม่ำเสมอนะครับ นี่ครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะได้ อาร์ หนึ่ง หรือเปล่านะคะแนน ก็เป็นรถที่ผมแนะนำนะผมสำหรับสายฟรีนะฮะสำหรับคนที่ไม่อ่าไม่อยากเติมเงินนะครับผม หรือว่าไม่มีไม่มีตังเติมเกมนั่นเองนะครับ ก็รถคันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมนะสำหรับสายฟรีนะครับ แต่ถ้าถามว่าให้เอาไปเปรียบเทียบกับอ่า รถที่เติมเงินนี่ถามว่ามันสู้ได้ไหมผมบอกเลยว่าไม่ได้นะครับคนละเรื่องกันเลยครับ เหมือนฟ้ากับเหวนะครับ <laughs> ก็ยังว่านะครับผมนะสายฟรีก็อย่างแค่นี้ก็สุดแล้วนะครับผมแนะนำเลยนะครับ จี ที อาร์ จริงๆมันสุดๆแล้วนะครับโอเคครับมาครับด่านต่อมาก็จะเป็นด่านซานปาเลโซด่านที่ เจ็ดนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับผมจะตั้งใจเล่น โอ้โห ท่าในตำนาน backward ปัง ด่านนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นการเล่นสดๆเลยนะครับ เล่นสดแม่งทุกด่าน <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะทำคะแนนใน อาร์ หนึ่ง หรือเปล่านะครับผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด โอ้โหท่านผู้ชมคงจะตกใจว่าเฮ้ยพี่มึงทำได้ยังไงวะ คือจังหวะเมื่อกี้นะครับผมมาวิ่งมาด้วยความเร็วใช่ไหมครับ ให้เราถอนเกียร์ลงแล้วก็ดึงเบรกมือนิดนึงแล้วก็เหยียบเบรก เหยียบเบรกค้างไว้เลยนะครับ มันจะทำให้รถเราเนี่ยหยุดแล้วก็รถไม่หมุนนะครับ อย่างนี้ครับผมให้ถอนเกียร์ลงนะครับ ผมก็ไม่ได้แบบเซียนอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็ พอดริฟได้นะครับ ไอ้โอ้โหโค้งนี้ก็ จริงๆเราควรจะดริฟให้กว้างกว่านี้นะ พยายามสังเกตนะครับผมว่า จี ที อาร์ เนี่ย รอบปลายเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยจัดสักไม่ค่อยจัดสักเท่าไหร่นะครับผมเมื่อเทียบกับ Ford Mustang นะ แต่มันแต่มันจะได้รอบต้นซะมากกว่านะ จี ที อาร์ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับ Ford Mustang นะครับ จี ที อาร์ นี่คือแบบ รอบปลายไม่ได้กินเลยนะครับคือ Ford Mustang นี่กินขาดนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมดูยางผมจะหมดแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำคะแนนได้ อาร์ หนึ่ง หรือเปล่าเนี่ยปังเฮ้ย มันใช่เหรอ โอ้น่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าเรามา ได้ ใกล้จะถึงเส้นแล้วก็คะแนนเราก็เยอะอยู่นะ เฮ้ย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 โอ้โห มันหลุดโค้งเพราะว่าดอกยางหมด <laughs> แล้วคะแนนมันจะ อาได้ อาร์ หนึ่งอยู่แล้ว โอ้โห ดูดิยางเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เราต้องเอา อาร์ หนึ่ง ให้ได้ อาร์ หนึ่ง ครับ <laughs> อาร์ หนึ่ง พอดี โอ้โหแล้วก็ยางนี่ก็เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โห ก็นะครับท่านผู้ชมด่านนี้ก็ได้ตังค์ใน แปดพัน เลยนะครับโอ้โหได้เยอะเลยเลยทีเดียวนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับด่านปานซานปาเลโซนะท่านผู้ชมก็เกือบไปไม่รอดโอเคครับมาครับท่านผู้ชมอีกสักด่านนะครับ ด่านนี้ก็จะเป็นด่าน Airfield ด่านที่เจ็ดนะครับ
Yeah.
ด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยจะได้เล่นสักเท่าไหร่เลยนะครับช่วงนี้
I know why they hating on me, so I switch spots. Never running out of fuel, so fuck a pit stop.
ก็แค่ ทำคะแนนได้ อาร์ หนึ่ง มันก็คุ้มค่า
I've been ballin' since a youngin', so I take shots.
แล้วนะครับ คือด่านนี้
She just wanna fuck me cause she know I get guap.
นะครับผมเป็นด่านที่ เล่นง่ายนะผมว่านะ
I hit the jackpot,
ถามว่ามันเล่นง่ายไงเพราะว่าทางเนี่ยมันมันลาบนะครับผมมัน
wristwatch.
อ่ามันลาบนะครับผมลาบก้อยอะไรอย่างนี้นะครับทุยคนละเรื่อง
So fuck a pit stop. Hold the wrist.
ด่านนี้เขาวิ่งลายกันยังไงนี่ครับดูไว้ครับผมนะ
Diamonds
นี่ผมลายเขาวิ่งกันอย่างนี้นะครับสำหรับ
switching position, that's what money be in my bag.
คนที่สงสัยว่า
Gotta
ดิฟยังไงถึงจะได้คะแนนให้ถึง อาร์ หนึ่ง
never had. Now that I'm in it,
นี่ครับดูลายที่ผมดิฟนะครับ
roll the wrist, diamonds on froze. She wanna fuck,
รอบปลาย จี ที อาร์ ผมรู้สึกว่ามันเบาๆไงไม่รู้อะ
adios. Stacking the bread, lot of dough.
คือถ้าเป็น Ford Mustang นี่คือแบบโอ้โหไหลแบบไหลเป็นน้ำเป็นท่าเลยนะครับ
Think I need a brain stroke, we keep it lit. I can't let these niggas
มาถึงนี้ก็ สองหมื่นหก อยู่นะครับ
crazy, think you might get stitched up. I know why they
ตรงนี้ก็เป็นโค้งปราบเซียนอีกแล้ว
never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin'
นี่ครับผม drift ออกมาอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องไป drift ตามเส้นทางมันนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะเสียหลักหรือว่าเราจะได้คะแนนน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำ
Big rocks on my
คือไม่จำเป็นต้องไป drift ตามที่เขาแบบกำหนดมาให้นะผม คือเราแบบสามารถ drift แบบสไตล์ของเราได้เลยนะครับ อุ้ยมาถึงนี้ก็สี่หมื่นแล้วครับทุกคนเออนี่ก็โค้งปราบเซียนอีกแล้ว รู้สึกว่าโค้งปราบเซียนมันจะเยอะซะเหลือเกินนะครับ รู้สึกว่ารถเราจะอืดเกินไปนะครับผมเวลาเลี้ยวเยอะเราก็ต้องถอนเกียร์ลงนิดนึง เพื่อให้รถมันดันไปข้างหน้า โหก็ อาร์ หนึ่ง แล้วนะครับ อืม easy easy เลย
Real friends, you don't know the meaning. Get on the bag, go do the math, split it up until it's even.
อันนี้ขนาดผมผมแบบว่าไม่ได้ตั้งใจเล่นนะครับ แบบเล่นไปพูดไปนะครับผมนะ ก็ได้คะแนน อาร์ หนึ่ง อยู่นะครับ อืมในตังก็บวกโฆษณาก็ หกพัน อยู่นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมแต่รถคันนี้ โอเคนะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการแนะนำรถอ่าสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะครับผมนะ ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปวิดีโอนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ผมก็ ตั้งใจทำให้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตอบทุกเมนต์ทุกคำถามเลยนะครับ ใครที่ถามอะไรมาผมตอบให้หมดนะครับ ผมไม่ต้องห่วงนะครับผมนะอยากรู้อะไรก็เม้นต์มาได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ เฮ้ย